โอเคค่ะวันนี้เราจะมาแสดงละครสัตว์จำหนูได้ใช่ไหมคะ นี่ค่ะ โอ้เก่งได้เลยเนี่ย มัน แมวตัวนี้เป็นแมวเด็กค่ะ เพิ่งฝึกเลยนะคะเนี่ย ร่อง ถือว่าเป็นแมวสนมากเลยนะคะ นี่ นี่นะคะแล้วพี่ออฟปล่อยด้วยค่ะ โอ้โห ด้วยความเร็วแสงค่ะ แล้วดูดิค่ะ โอ้โหเบา เบามากเลยนะคะเราเอาไปชั่งน้ำหนักนะ ไม่ขึ้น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  ไม่ใช่ก็พาถ่ายวิดีโอเป็นละครสัตว์ แหมแลบเร็วเลยนะ ตีโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลักขึ้นได้อย่างง่ายเลยค่ะ ปลาหลามมันชอบครุนนะมามา